สนับสนุนโดย Hilux Revo TRD Sportivo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ปลากระป๋องโรซ่า เชนไดรท์
และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับทีมแรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับนั่นคือทีมของพี่เป็กกี้และพี่ตุ๊กติ๊กนะครับมาดูกันว่าเบื้องหลังนะครับการฝึกซ้อมของทีมพี่เป็กกี้นั้นจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับ
พี่หาศิลปินต่างประเทศที่แบบอยู่ในใจพี่เลยใคร
ก็ยองเซ่ เพลงเดียวเลยที่ชอบมาก
อือฮึเพลงอะไรครับ
Listen
โอ้โห
Listen
โอ้โหเพลงนี้แบบว่าเห็นภาพเลยครับ
อือฮึ
โดยบุคลิกโดยหน้าตาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เหมาะมาก
ความหมายในตัวเพลงก็ ลักษณะเหมือนกับเรานี่แหละค่ะไม่มีใครสนใจไม่มีใครฟังอะไรเงี้ยเราก็พยายามถ่ายทอดความรู้สึกออกไปว่าเออฟังฉันบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
บอกเลยวันนี้คุ้มค่าจริงๆที่เป๊กรอคอยให้ใครก็ตามมาทำให้ทีมเป๊กชนะเป็นครั้งแรกและเป๊กคิดว่าผู้หญิงที่ชื่อตุ๊กติ๊กทำได้ค่ะ
สำหรับวันนี้จะไม่แข่งกับใครนะคะก็จะแข่งกับตัวเองแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดด้วยนะคะ
พี่เป็กกี้ครับมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมครับ
รักทรัพย์ให้ไปศาลอาญารักนะคะให้ศาลสัมพันธ์แต่ถ้ารักตุ๊กติ๊กนั้นเจอกันที่ศาลเจ้าค่ะ
น่ารักครับน่ารักเอาละ ไปดูนะว่าจะเป็นยังไงกับพี่ตุ๊กติ๊กที่วันนี้เธอมาในรายการของเราเพื่อนำเงินรางวัลไปใช้หนี้ที่กู้มาเรียนและนำเงินก้อนนี้ไปให้แม่นะครับกับบทเพลงนี้ครับ Listen ครับเชิญครับ
Listen to the sound in my heart. A melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within, beginning to find the lead. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. Oh, 'cause you won't listen.
I'm not at home in my own home, and I try to save another mind. You should have known. Oh, now I don't believe with you. You don't know what I'm feeling more than what you make of me. I follow the one you gave to me. But now I gotta find my own. I don't let I be wrong. And I we're moving on and on. If you don't, if you don't, the song here in my heart, a melody I thought, but I will come here. Now I don't believe with you. You don't know what I feel more than what you made of me. And follow the one you think you gave to me. But now I gotta find my own, my own.
You gonna listen me. Listen.
โอ้พี่
พูดได้ ทำไมอ่ะ
ออกจากศาลเจ้าเถอะเชื่อผม จริงๆ โอ้โหสุดยอด คือจะบอกว่าอึ้งนะ จังหวะได้ลีลาได้ทุกอย่างมันใช่อ่ะ พี่ตุ๊กติ๊กบอกได้เลยว่าเฉียบ
สุดยอดครับ น้องเกรซครับเป็นยังไงบ้าง
เพลงนี้เป็นเพลงของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะบอกผู้ชายคนนั้นให้ฟังฉันบ้าง ฉันเป็นฉัน อย่าบังคับให้ฉันเป็นใคร แล้วความรู้สึกที่พี่ถ่ายทอดออกมา มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อารมณ์แผดออกมาแล้วเสียงก็แผดตามได้ไพเราะมากจริง ๆ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณน้องเกรซมากครับ เอาล่ะแน่นอนมาถึงหัวหน้าทีมครับ
ขอบพระคุณมากที่พี่มากู้เกียรติให้เป๊กค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เป็กกี้ครับ วันนี้นะ
และขออีกนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ขออีกนิดหนึ่งคนนะคะสมัยนี้ชอบดูคนแต่เพียงเปลือกนอก
ครับ
ฉาบไว้ด้านนอกสวยงามก็ดูว่างามตามสมแต่อยากให้ดูกันข้างในใช้โคลนตมตุ๊กติ๊กงามสมทั้งข้างนอกและข้างในค่ะ
สุดยอดครับ เชิญพี่ตุ๊กติ๊กนะฮะไปพักก่อนได้เลยนะครับ เอาละนั่นคือเป็นเพียงแค่ท่านแรกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นโชว์แรกของค่ำคืนนี้ ยังมีอีก 2 โชว์ด้วยกัน และทีมต่อไปนั่นคือทีมของพี่บอลและน้องเรดานะครับจะเป็นอย่างไรนี่คือเบื้องหลังไปชมกันครับ
วันนี้คิดว่าจะร้องเพลงเพียงข้างหลังของพี่ออฟปองศักดิ์ครับ
เพลงนี้เนี่ยเขาร้องสองคนเนี่ยปกติ แล้วเราสามารถที่จะร้องในคนคนเดียวได้ใช่ไหม
ไหวเหรอ
กระวนกระวายคิดถึงเท่าไรคงไม่ถึงเขา
กรุ๊ปดีๆนะ
จะเป็นจะตายทุรนทุรายสุดท้ายก็เหงา
คือต้องให้มันดูแตกต่างเลยเสียงออฟกับเสียงเบสให้แบบให้คนดูมันแยกออกเลย
ไม้เด็ดของเพลงนี้จริง ๆ แล้วแค่ตัวเพลงเนี่ยก็ สุดๆแล้วครับ เพราะว่าเขาร้องกันสองคนออฟปองศักดิ์กับเบนชลาทิศแต่ว่าวันนี้ผมมาร้องคนเดียว แล้วก็ร้องในแบบของผมเอง
ร้องและเล่นกับเกสเพราะเมื่อกี้ตอนเลือกเกสไม่มองเราเลย เพียงข้างหลังอ่ะคือไม่สนใจอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันตรงความหมาย
วันนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่เพื่อน้องๆออทิสติกนะครับผมแล้วก็เพื่อให้ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมในห้องส่งมีความสุขกับเพลงของผมที่สุดครับ
โหละสายตาจากเขาไม่ได้เลย